โอเค สวัสดีนะ วันนี้มาเล่นอะไรไม่รู้ไม่ชี้ นี่โอ้ยโอ้ยกระโดดยังไงดี กระโดดให้ไปไกลที่สุด ว้าว อ๋อนี่ไง สตันเลยสตัน แล้วใครจะไปทำได้ เอ้ย ตก ใครจะทำได้ ใครจะไปทำได้ โอ้ชัดเจนทำได้แล้วคราวนี้ นี่อะไรปิดไป ชัดเจน เอานอนอีกรอบหนึ่งแหละ ชัดเจนชัดเจน ชัดเจน ชัดเจน โอ้โหชัดเจนเก็บหมดเก็บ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  ตายของไม่ตก ไหนกระโดดได้กี่บล็อกถึง ไหน หนึ่งหนึ่งสองแล้วอ่ะสาม อ่ะ สามบล็อกก็สาม กระโดดก็ได้แค่สองบล็อกเอง อ้าว นี่นะโอ้คราวนี้เล่นง่ายโย ดึง ดึง อ้าว <laughs> กินยา ยำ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  เก็บให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมด โยดึง ดึง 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 ไอ้ ภาพกระตุก อะเตยไม่ถึงไงเอาใหม่ อ๋อ เบรกเบรกแทบเบรก แทบเบรกไม่ทันเอ้ย โอ้โห โอ้เจ็บ เยอะ กลับมาเริ่มใหม่ชัดเจนชัดเจนยำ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  โช เคน เตรียมดูด้วย เปลืองยาปะเนี่ย เตรียมดูดไว้ ดึง เตรียมดูดไว้ งำ เอ้ย ดูไม่ทัน โอ้ เตรียมดูดไว้ อ้าวหมด มันไม่หมดอ่ะ ทิ้งไปก่อน ทิ้งไป ตึง ตึง ขึ้นไปได้แล้ว กระโดดตึงกระตึง กระตึง อ้อยไม่ทันเจ็บ โจเคนไม่ถึงโจโฉก็บินไม่ได้ย่า นี่ปะนั่นไง อู้บลาบลาบลา เป็นลม เดี๋ยวตาตา ตึงตึงง่ามันแหละ อ้ายเกือบไม่มันละอ้าย มันจริงๆตัดคลิปเกิน ด่านสุดท้ายทำให้ได้ โอ้ เจย ตึง ตาดึง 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 โอ้ด่านสุดท้ายที่ไหนล่ะมั่วและ ตาดึง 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 โอ้ยาจะหมดกินกิน ตาดึง ตาดึง เย้ ผ่านสักทีว่ะ Speed Potion โอ้ speed ด่านนี้ต้อง speed เก็บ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  speed มาแล้วครับ Speed potion มึม speed potion อ้าว